Ford 3.2 WILDTRAK นะฮะ ปี 2013 T6 ก็เปลี่ยนใส่เป็น Android 9 นิ้วนะครับ หน้ากากตรงรุ่น แล้วก็สวิตช์ไฟผ่าหมากนะครับ ใช้ได้ตามเดิม ส่วนนี้ปุ่มล็อก unlock ประตูนะครับ ใช้ได้ปกติ ระบบ control นะครับ ผ่านระบบ CAN bus ก็จะแสดงหน้าปัด โชว์ที่หน้าจอด้วยนะครับ อุณหภูมิตรงนี้จะสลับฝั่งนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันถูกเป็น CAN bus ของพวงมาลัยข้างซ้าย นี่โชว์หมดนะครับ แบบนี้ แล้วก็เปิดปิดประตูนะครับ ไฟก็มีสถานะเตือนแจ้งเตือนที่ประตูด้วย แบบนี้ครับ control พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ สแกนไปเปลี่ยนได้นะครับ แบบนี้
เพราะว่า มันดำลงมาเนี่ย
ปุ่มตรงกลางก็จะเป็นปุ่ม
ลงมาใต้บาดาลเนี่ย
บลูทูธนะฮะ
ก็ไม่รู้อนาคตจะไปไหนเหมือนกัน
นี่ฟังก์ชันพื้นฐาน FM
แต่ก็ยังดีที่ว่าเดี๋ยว
หน้าจอเมนู
โลกมันจะบรรลัยแล้ว
FM มีเพลง ตัวนี้ก็เป็น USB นะครับวิดีโอก็เป็น
รอดตายได้
USB Flash Drive เสียบเล่นได้เลยมี USB ในนี้นะฮะ
ถามว่าเป็นยังไงบ้าง
เสียบในนี้ได้เลย
ชีวิตผ่านอะไรยังไงมา
ครับ
แต่
นี่คือฟังก์ชันพื้นฐาน
ก็มีบทสนทนาตาม
FM ออกไป ออนไลน์นะครับ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็ใช้งานได้เลย YouTube ค้นหานะครับ I can see your voice ก็มีไมค์รับคำสั่งเสียงนะครับ ค้นหาต่างๆได้เลย ตลาดใจ นะครับก็จะมี ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ มีกล่อง CAN bus control ในการควบคุม โอเคกดย่อมาเป็น YouTube Premium นะฮะ แล้วก็ตัวนี้พอเข้าเกียร์ถอยนะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังอ่ะตองเดิน ด้านหลังหน่อยครับ ตรงเซ็นเซอร์ นะฮะจะมีสถานะเตือนเซ็นเซอร์นะครับ เพราะว่าจอเล็กเราถูกถอดออกไปแล้วนะฮะไม่ได้ใช้งานก็คือเป็นตรงนี้ให้สถานะเซ็นเซอร์ นะครับ กล้องถอยก็ยังอยู่ด้านบนตามเดิม นี่เซ็นเซอร์เตือนแบบนี้ โอเคเพลงก็ยังเล่นอยู่กลับมาก็ยังเล่นอยู่นะครับ แล้วก็มีตัว GPS นำทางเป็น Google Map สั่งงานนำทางนะฮะ แล้วคำสั่งเสียง ไปชลบุรี มันก็พาไปชลบุรีนะครับตรงไหนก็แล้วแต่ ว่องไวนะครับรวดเร็ว ตัวนี้เป็นสเปค PX6 2 CPU RAM 4 ROM 32 นะครับ Android 9 ก็เอามาใส่ใน Ford Ranger T6 นะฮะ แบ่งหน้าจอนะครับเปิดแอปพลิเคชันมาขึ้นมานะครับ Google Map แบบนี้ แบ่ง2หน้าจอได้เลย ซ้ายนำขวานำทางซ้าย YouTube นะครับ อันนี้ย่อแอปปิดไป เด็กแอปกลับมากด Home ครับ แบบนี้ก็ได้นะฮะนำทางเป็น GPS จอเล็ก แล้วดู YouTube เป็นจอใหญ่ได้ โอเค หรือกดตรงนี้นะครับย่อแอปตรงนี้ก็เคลียร์แอปได้ครับ นะฮะมี ตัวนี้แอปพลิเคชันดู HD Box นะฮะก็สำหรับคนที่เป็นสมาชิก ดูทีวีออนไลน์ดูบอลดูกีฬาต่างๆมีหมดเลย อันนี้เป็นสมาชิกรายเดือนนะครับ ดูออนไลน์ได้
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถ
สมาชิกรายเดือนหรือตลอดชีพก็ได้นะครับก็ไปสมัครเอาครับ ไวเห็นไหมสเปคสูงๆแบบนี้นะครับใช้งานได้รวดเร็วว่องไวนะครับ มีโจ๊กมีแอปพลิเคชันมากมายนะครับที่เราลงไปดูทีวีลุกทีวีไอฟงไอฟิกดูได้หมดครับ ก็ขอบคุณนะต๋องครับ แล้วก็สลิปจอได้ครับแบบนี้ เข้าเกียร์ถอย ภาพตัดขึ้นนะฮะอันนี้เป็นการปิดจอนะครับชั่วคราว แต่ถ้าคุณจะ sleep จอนะครับฟังเสียง sleep จอ เราเปิด YouTube จากสลิปจอสไลด์ลงมาครับ ถึงแถบตรงนี้นะฮะ กดค้างตรงพระอาทิตย์ครับ นี่แบบนี้สลิปจอไปเลยนะฮะ ก็ตัดกลับมาปุ๊บ มันก็จะ active ขึ้นมาให้นะครับ สนใจติดตั้งจอ Android นะครับ ติดต่อนายเอกครับ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณครับ